สวัสดีค่ะ มีผู้มาสอบถามบอกว่า ไปเปิดไพ่แบบเปิดเล่นๆว่าแฟนคิดยังไงกับเราคิดอยากจะแต่งงานกับเราหรือเปล่า แล้วปรากฏว่าได้ไพ่พระสังฆราช เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะแฟนอยากจะไปบวชหรือเปล่าแล้วทีนี้ก็เลยแบบเหมือนกับเข้ามาถามครูนะคะ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดในคนที่เป็นมือใหม่หัดดูไพ่นะคะแล้วก็เปิดไพ่ว่า แฟนคิดยังไงกับเรามีความจริงจังกับเราไหมอยากแต่งงานกับเราไหมถ้าได้ไพ่พระสังฆราชก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะไม่ต้องกลัวว่าแฟนจะหนีไปบวชนะเป็นเพราะว่าไพ่พระสังฆราชเนี่ย ในอันดับเริ่มต้นเลยมีการให้ความหมายไว้ว่า ไม่กลัวเรื่องการผูกมัดนั่นก็คือหมายถึงว่าเขาไม่กลัวในเรื่องเกี่ยวกับการคบหากับเราแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดว่ามันจะลงเอยด้วยการแต่งงานกันก็ยินดีไงก็ไม่กลัวในเรื่องการแต่งงานอีกอย่างหนึ่งในตำราหนึ่งเขาบอกไว้ว่าไพ่พระสังฆราชเนี่ย จะใช้ในบริบทตรงที่แบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับศีลสมรสได้ด้วยดังนั้นก็คือหมายถึงว่าในบางคู่เนี่ย ก็อาจจะมีการคุยกันถ้าเกิดในต่างประเทศก็คือจะมีการคุยเรื่องการเซ็นตกลงในเรื่องเกี่ยวกับสินสมรสก็ได้หรือหมายถึง เป็นการเจรจาเรื่องการสู่ขอก็ได้ทางฝั่งบ้านเรานะคะอันนี้ก็แล้วแต่แบบของแต่ละประเทศอะไรประมาณนั้น ทีนี้ในไพ่พระสังฆราชยังให้อีกความหมายหนึ่งเป็นในลักษณะของการ ฉลองสมรสเขาเรียกง่ายๆว่าจะ มีการทำพิธีทางศาสนาแล้วมีการฉลองสมรสด้วยเรียกง่ายๆว่าก็อาจจะมีการพิธีทำศาสนาถ้าเกิดว่า ในศาสนาอื่นก็จะเป็นในลักษณะของการเข้าโบสถ์ใช่ไหมของบ้านเราก็อาจจะ นิมนต์พระมาแล้วก็ถวายเพลอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีการฉลองสมรสต่อจากนั้นก็คือพิธีก็จบไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนก็อาจจะมี ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นนะคะไพ่พระสังฆราชเนี่ยให้ความหมายในลักษณะตรงที่ว่า ไม่ใช่แต่งงานเฉยๆแต่เป็นการทำพิธีด้วยในบางคนก็จะเป็นการแต่งงานแบบเงียบๆใช่ไหมคะหมายถึงว่าแต่งงานแล้วก็รู้กันแค่แบบคนในครอบครัวแต่พระสังฆราชเนี่ยเป็นการแต่งงานที่ทำทุกอย่างอย่างถูกต้องนะคะทั้งตามประเพณีนะคะแล้วก็ เป็นในลักษณะตรงที่ เรียกง่ายๆว่าตามหลักศาสนาด้วยเรียกง่ายๆว่าทำพิธีทุกอย่างมีอะไรก็ทำหมดทีนี้เนี่ยบางคนบอกว่าแล้วพระสังฆราชแปลว่าจดทะเบียนสมรสไหม หนูเห็นไพ่จัตติกเนี่ยได้ไพ่จัตติกแล้วบางตำราเขาบอกว่าหมายถึงการจดทะเบียนสมรส ไพ่จัตติกเนี่ยเป็นไพ่ที่ ต้องบอกว่าถ้าจะให้อ่านว่าจดทะเบียนสมรสเนี่ยนั่นมันหมายถึงว่า ไพ่จัตติกนะคะต้องก่อนหน้าที่เราจะเปิดไพ่แล้วได้ไพ่จัตติกอ่ะ ต้องบอกอย่างนี้ ใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าคือหมายถึงว่าในเซตนั้นน่ะ มันต้องมีไพ่ความรักดีๆมาแล้วจะเป็น The Sun The World อะไรก็แล้วแต่มีไพ่ความรักดีๆมาแล้วแล้วมีจัตติกนั่นก็คือหมายถึงว่าโอเคจดทะเบียนสมรสแต่ถ้าเกิดว่าเราถามเฉยๆอ่ะแล้วมันมีไพ่จัตติกขึ้นมาใบเดียวเราถามเฉยๆว่ามันจะแต่งงานเขาจะแต่งงานกับเราไหมนะอะไรเงี้ยแล้วขึ้นไพ่จัตติกเฉยๆตรงนี้มีความเสี่ยงเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์จะอาจจะเป็นลักษณะมาเร็วไปเร็ว เป็นเพราะว่าไม่มีไพ่ที่ทำให้เกิดความหนักแน่นในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ เมื่อได้ไพ่จัสติกใบเดียวเนี่ย ก็ต้องมาดูว่าจะมีโอกาสเลิกกันหรือเปล่าเป็นเพราะไพ่จัสติกเนี่ย เขาจะให้มาดูกันในระยะว่า2 เดือนเลิกกันไหม2 เดือนไม่เลิกก็ดูกันว่าภายในปีนั้นเลิกกันไหมถ้าภายในปีนั้นไม่เลิกก็ต่อไปเขาจะต่อเป็นเลข222ก็คือหมายถึงว่า ไม่ใช่2 วันหรอกมันก็จะเป็นแบบ2 เดือนแล้วก็2 ปีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่า ไพ่จัสติกอ่ะเป็นไพ่ที่ดีในเรื่องความรักจริงคือหมายถึงว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้คบหากับเราใช่ไหมคะแต่ในขณะเดียวกันน่ะไพ่จัสติกมันก็เป็นไพ่ที่เลิกได้ง่ายมากมันเหมือนกับว่า ถ้าเขาไม่พอใจอะไรเราอย่างเงี้ยเขาจะเก็บเก็บเก็บไว้แล้ววันหนึ่งพอเวลาเลิกเนี่ยอยู่ดีๆก็หนีหายไปเลยนะเราไม่สามารถติดต่อเขาได้ ตรงนี้แหละเป็นเรื่องที่ต้องระวัง ต้องเป็นเรื่องที่ต้องระวังไว้เลยว่าถ้าเกิดปัญหานี้เราจะทำยังไงนะคะแต่โดยส่วนใหญ่ระวังไม่ทันคือต้องบอกงี้เลยไพ่จัสติกเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเลิกก็คือเขาเลิกเนี่ยบางทีเราไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำไปก็เอาเป็นว่าถ้าได้ไพ่จัสติกอ่ะครูยังไม่ยืนยันว่าจดทะเบียนสมรสนอกจากมีไพ่สวยๆมาเยอะแยะนะคะไพ่ที่แปลเป็นในเรื่องความรักสวยๆมาเยอะแยะแล้วมีไพ่จัสติกเนี่ยก็จดทะเบียนสมรสกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าได้ไพ่พระสังฆราชเนี่ยแน่นอนว่าทำทุกอย่างถูกต้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการทำพิธีสู่ขอทำพิธีแต่งงานทั้งทางหลักศาสนาการฉลองสมรสในบางคนก็จะจดทะเบียนสมรสด้วยนะคะดังนั้นถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยไพ่พระสังฆราชเนี่ยจะให้ฟีลค่อนข้างจะหนักแน่นมั่นคงมากกว่านะคะคือเคยเจอลูกค้าหลายคนเวลาดูดวงอ่ะ พอแต่งงานปุ๊บเนี่ยถ้าใครที่มีการทำพิธีสมรสอ่ะคือเรียกง่ายเหมือนจัดงานแต่งงานอ่ะก็จะขึ้นไพ่พระสังฆราชจัตติกนี่ยังไม่แน่ไม่นอนต้องพูดอย่างนี้เลยจัตติกไม่แน่ไม่นอนคือมันต้องมาลุ้นว่าคบกันรอดหรือเปล่าคบกันรอดแล้วค่อยมาดูเรื่องการแต่งงานโดยส่วนใหญ่พิธีการแต่งงานในพิธีนะคะจัดแล้วแบบมีพิธีแต่งอ่ะ มักจะขึ้นไพ่พระสังฆราชหรือไม่ก็ไพ่10 เหรียญคือดังนั้นเวลาได้ไพ่พระสังฆราชอย่าเพิ่งนึกว่าแบบว่าที่สามีหรือแฟนเราเนี่ยเขาจะหนีเราไปบวชหรือเปล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะคะก็จะเป็นการแต่งงานกันนี่แหละค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะหวังว่าก็คงจะได้ความรู้ไปน้องคนที่ถามมาก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะว่าแฟนจะหนีหายไปไหนนะคะก็ต้องถือว่า เขาก็มีความคิดในเรื่องตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่า บางคนบอกได้ไพ่พระสังฆราชใบเดียวแล้วไม่แน่ใจเนี่ยคือจะดูในลักษณะของการคอมไบกันก็ได้หมายถึงว่ามีไพ่รวมกองกันเยอะๆที่แปลว่าได้แต่งงานนะก็จะทำให้มั่นใจขึ้นแต่โดยส่วนใหญ่ไพ่พระสังฆราชเนี่ยมันไม่น่ากลัวขึ้นใบเดียวก็ยังไม่น่ากลัวแต่ถ้าจัตติกขึ้นใบเดียวอ่ะต้องระวัง เป็นเพราะอยู่ดีๆเขาอาจจะเลิกหนีหายไปจากเราวันไหนก็ได้ไพ่พระสังฆราชเนี่ยไม่มีอะไรน่ากลัวถ้าจัตติก มันจะเป็นเหมือนกับว่าเหมือนเราซื้อหวยอ่ะต้องลุ้นจนวินาทีสุดท้ายเลยบางคนบอกโอ๊ยหนูลุ้นจนไส้บิดเลยอะไรประมาณอย่างนั้นเอาละค่ะวันนี้หวังว่าคงได้ความรู้กันไปนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาสอบถามสวัสดีค่ะ